สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงาน
เมียนาย
โอ้โห สุดยอดครับก่อนอื่นนะครับน้องกาวยินดีต้อนรับนะครับไอชยานะครับ โอ้น้องอ้อลุงดวงนะครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้ FC จากเจียงใหม่ครั้งแม่ริมนะครับเน้อไม่แอวหากัน ให้มาปอเอาไก่ดำมาตัวเองก็โมโหแย่ได้กินนะแล้วไปอบฟางกระดำขึ้นพอผมออก <laughs> วันนี้นะครับเขาจะแหวกแนวหน่อยเขาจะตุ๋นยาจีนนะครับ เดี๋ยว มีเครื่องอย่างพอลุงดวงก็จะแนะนำได้กว่าครับ
ครับ
ที่เนี่ยวางนี่นะครับ <laughs> นั่นใจกล้า
แล้วโหยุ่งอันนี้บอกว่าครับ
<laughs> ครับ
อันนี้ก็เป็นก๋วยกั๊กเนาะ ก๋วยกั๊กที่มันใส่กับเครื่องไข่ก๋วยเตี๋ยวก็ได้ใส่ตุ๋นยาจีนก็ได้
อ๋อ ครับ
ครับ แล้วก็มีเครื่องตุ๋นมันมี เม็ดเนี่ยเครื่องตุ๋นมาจากนี่มาจากเมืองจีนนะครับนี่
อ๋อ
ดู ครับมาจากเมืองจีน
แต่ ครับแต่กำไทเบอร์ไว้เนอะ <laughs> อันนี้ใส่มดนะครับเนาะ
กับไทเบอร์เหมือนกันครับ เพราะว่ามัน ใส่หมดครับมีแล้วก็จะมีเห็ดครับ
อ๋อเห็ดหอมเห็ดหอม
ผม แค่เห็ดหอมแห้งอะเห็ดหอมแห้งนี่ก็ต้อง เอาแช่น้ำไว้ก่อน ให้มันเปื่อยนะฮะ
อ๋อ ครับ
ครับ เรียบร้อยมันอิ่มน้ำแล้วตุ๋นได้ที่ก็เห็ดหอมก็ใส่
อ๋อเห็ดหอมใส่ทีหลัง
ครับใส่ทีหลังครับ
เครื่องนี่ต้องใส่ก่อนนะครับเนาะ
ครับใส่ก่อนนะครับเพื่อมันเข้ากับไก่ครับ
อ้าว ครับเอาละครับเขาจะตุ๋นไว้ สักประมาณชั่วโมงถึง2 ชั่วโมงพุ่นนะครับ แต่จีนเขาจะเอาขวางนะครับเพราะว่าเขาจะสดกันน้ำ <laughs> นั่นแหละก็ว่าจีนขวางห้องหมดเลยนี่ <laughs> ครับการตุ๋นยาจีนนี่เขาจะเอาใส่เลยนะครับ เครื่องที่ซื้อมาไว้ นะครับ ใจน้ำนักพอประมาณน้อยไก่หนึ่งตัวนะครับ อ้าวครับ นี่เขาจะเทใส่ในที่อยู่ในถุงออกมาต้องออกนะครับ
ฮะ
<laughs> ว่าถุงนั้นเอาออกกะว่าไปเลย
ถุงพุ่นถุงพุ่นถุง
นี่นะครับหน่วยอย่างพระเรือเขากลุ่มฮุจักนะครับ
มีสักกี่เม็ดนี่
ฮะ
สีเหมือนกันเงา
สี <laughs> แดงๆเหมือนกันแหละ ครับ โอ้เครื่องยาจีนครับ
สมมติเลยกัน
หมดเลย
หมดเลย แต่เห็ดหอมเนี่ยเขาจะใส่ที่หลังนะครับ
เขาบาฮักให้น้อยกะ
ใส่อีแหละ
ใส่เลยเนาะ
ครับใส่แล้วเดี๋ยวเขาจะเอาไก่ลงไปเลยนะครับ นี่เอาไก่
ตัวจีนมันมีสักตัว
<laughs> ยาจีนแหละ
ไอ้ยา ยาจีนมีครับ
ภาษาจีนไม่สักตัว
ตุนยาไทยอัน
<laughs> เนาะทุนยาไทย
คอยให้ตุนยาไทยละ
แต่เครื่อง ครับนี่เป็นไก่กระดูกดำนะครับ
น้ำตันเดือดใส่เลยเนาะ
ใส่เลยไอ้ต้องใส่นะครับ เว้ยเดี๋ยวเอาฝามาปิดด้วยเถอะ ฝา ครับเขาจะตุ๋นไว้เรื่อยๆว่ามันจะต้องการให้น้ำพวกกระดูกพวกอย่างของไก่มันออกมา
แต่มันเปื่อยขนาดไหนนะ
แม่น เปิ่นจริงๆเนี่ยเปิ่นบ่จะเน้น
ตับเขาบ่ใส่บ่อัน
เฮ้ยได้ยังไงมาเลย มันซุกก่อนกับตักก่อนกัน
เออหัวมันได้พาเป็นหยังเนาะ
<laughs> เป็นยัง นี่นะครับ นี่ตุ๋นนี้เลยนะครับ ใช้เวลาต้มไปเรื่อยๆเอาจนแบบหน้ามันแห้งลง
พูดถึงเรื่องตุ๋นนี่นึก
นักๆนะครับ
เรื่องหายบอยเด้อไอ้บอยสุดยอด
บอ
ไอ้บอยสุดยอดเด้อ
ยสันทรายเนาะ
บอยสันทราย
ครับ อ้าวนะครับเดี๋ยวจะปิดฝาไว้ก่อน นี่นะครับมันเติมทานเอานะครับตุ๋นเตาทานเอานะครับ แล้วก็แหมอย่างหนึ่งนะครับจะขอแนะนำแหมช่องใหม่นะครับเนอะ อันพอดีพระขวก
น้องบ่าวไอ้ยา
ครับน้องเบาอายาเปิดช่องใหม่นะครับเดี๋ยวจะไปดูหน้าตาช่องของเปิ่นพอดีเปิ่นมาได้มาตุยนะครับ <laughs> ครับนี่นะครับพอดีเปิ่นมาได้มาตุยทีนี้เป็นน้องบ่าวอายาเลยนะครับ เปิ่นจื่อนะครับใจจื่อช่องว่า
เบอร์ใช้แนว
เบอร์ชาแนลนี่นะครับเบอร์ชาแนล
ผมภาษาอังกฤษตั้งหลายหน่อย
ตอนนี้เปิ่นกำลังทำใหม่มีคนติดตาม51คนนะครับ87วิดีโอนะครับ
กำลัง
จะได้ก็ฝาก FC นะครับเนอนี่เปิ่นเป็นคนอัน
แม่ริม
แม่ริมเหมือนกันนะครับแม่ริมเชียงใหม่
ห้วยทรายห้วยทราย
ห้วยทรายเนาะ
ครับ
นี่นะครับเห็นหน้าชัดๆนะครับ นะครับจะได้กับฝาก FC นะครับเข้าไปกดติดตามของเปิ่นตุ้ยโอ้เปิ่นหลากหลายนะครับเปิ่นไปแอวตั้งปลาตั้งดอยก็มีเนาะ
ม่วนม่วนม่วนครับม่วน
ใส่เบ็ดใส่ก้างสไตล์นี่แหละครับ
สุดยอดสุดยอด
โอเคครับเราจะฝากกันไปเรื่อยๆ
ครับ
วันหน้าวันตาถ้าเปิ่นมาเนาะแล้วก็จัดเต็ม
ครับผมเดี๋ยวจะพามาแอว
โอเคครับไอ้โอเคครับ
ครับครับ ถ้ามาต้องขอเนาะ
ครับ
เพราะถ้ามันทำงานเนาะไม่ใช่เงินธุรกิจส่วนตัวแต่ทำงานอย่างผมธุรกิจส่วนตัวผมมาไม่ได้กับได้ประมาณนะฮะ
ครับ
แต่ต้องลา
<laughs> เฮ้ยผบ <laughs> ต้องลาผบถึงมาได้เนาะ
ผบหน่อยครับ ครับผบครับผม ต้องลาผบครับ
เอาล่ะครับนี่เขาจะตุ๋นไก่ไปเรื่อยๆนะครับเมื่อเขาจะมาจิ้มกันพอ
ครับผม ครับ
นะครับ
กำลังหลายหลายเมนูเนอะ
<laughs> หลากหลายนะครับ
ครับ
รสดีมันจะแบบเป็น
ก้อนเปิดพอ
ญี่ปุ่นไหมแฮะ
โอ้โห นี่คือมันบะเดือดแต่มันพอมันสูง
ยัน ถ้าใส่รสดีมันจะเป็นญี่ปุ่นไหมแฮะแบบเป็นจีน
อ๋อ
<laughs> เออครับ
ละ
เออไม่ละไม่ละ
แล้วก็ใส่ประเภทเกลือเนาะ
ต้องใส่
ผงชูรสกับมีใส่หน่อยยามาโตะนะ
นะครับ
ทีมขอโทษครับ
จีนกับ
เกลือ
ถ้าจางจะเพิดว่ากำครับ
<laughs>
หอม ครับ
หอมหอมมาได้มีของว่าหอม
ครับ
ก่อนเติมเกลือ
ผมพอเตรียมข้าวนึ่งแล้วผมอยากทำแล้วนะ
<laughs> ยังมาเตือยังมาเตือก่อนเอาเกลือกับไอ้ซีอิ๊วขาวมาเยาะให้หน่อยเนาะว่าน่าจะดี นะครับ
เดี๋ยวก็ปรุงรสมันถูกปากเขาไปได้
ครับ กินน้ำซุปเต้เนี่ยครับ
เนี่ยเหมือนอย่างเตี้ยมันหมาหัวเตี้ยมัน
ของอันนี้พอจะกินแบบจืดๆเพราะว่ามันต้อง
ต้องโอ้ มากมาย
กินตุนอันนี้มาได้นะครับตุนเอาน้ำมัน
พวก
แต่เขาก็แวกแนว
มันยังมาตั้นเตะอย่างนั้นเลย
เอาแหละ
นั่นละ
นะครับนี่มันยังอันนี้
จ่าข้าแตกเตี้ย
โอเค
มันไอ
อ่ะรอยาจีนมันแตกตัวแต่ก่อนนะครับ
ไก่ยังดินอยู่นี่ทำจิ้มเด้อ
<laughs> ยุ่งแตะเนาะ
แต่เข้ามาขาว
<laughs> ขาไก่ดิ้นอยู่อีก
ไก่
ชิมแล้วเนาะ <laughs> มีนั่งสาระและความบันเทิงนะครับ
แต่ม่วนม่วนม่วน
ไอ้ชยาเปิ่นมาเอวหานะครับหมู่ทีมงานเป็นลิมมาโอ้ม่วนกันตลอด
อันนี้มันทีมงานในม่วน นานไป
นะครับ ที่ติดตามนะครับ คลิปยาวๆ ลุยแม่สายนะครับ ว่าผมบ่ฮู้ว่ามีคลิปหยังพ่อง เราคอยติดตามนะครับ
แก๊สเฮาอยู่แล้วกะ แก๊สก้อนอะ
บอก FC แม่สายนะว่า
ครับ พอดีบอยมันแนะนำว่า ต้องมีซีอิ๊วดำนะครับ บอยสันทราย มาแล้วครับ นี่นะครับ สมทบกันตั้งแต่คลิปตี้นึ่งป๋าละนะครับ
อันนี้ก็ละลายในปากกัน
อ๋อ ไก่ตุ๋นยาจีนต้องใส่ไหมเนาะ
ใส่ครับ ใส่ อันน้ำมันบ่ดำครับ
มันอย่างนั้น กินอย่างนั้น
อ๋อ เปิงกับวันนั้นมันมาใส่แจ่ว
กินหน้ามันกินเหล้า
โอ้
แน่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 
เออ อันนั้นเปิ้นกินเหล้า
สีเริ่ม
แต่เปิ้นบ่ลงตัว
เออ แต่เฮ้ย
อันมันบ่ดำครับ แล้วก็จริงๆ เขาต้องใส่ตั้งแต่แรกนะ มันจะตุ๋น ไม่ตุ๋นอ้อมไป มันจะดำไปหมดเลย
ก็อันนี้ก็เป็นอย่างเขาว่ากินมันผูกแล้วกัน <laughs> ปิดคลิปก่อนตอนเจ้า <laughs> เนาะ สดน้ำฮ้อน
ๆ ขอสูตร สูตรตังร้านนะพี่ บอกสูตรหน่อยครับ
ได้เลยครับ
ลำไยมาแล้วครับ ลำไยครับ
โอ้ นี่เขาจะใส่ลำไยอบแห้งเลย
เอามาแม่ไปนะ
จริงๆ ตามสูตรนะหม้อหนึ่งอะ เปิ้น ซีอิ๊วน่ะเปิ้นจะใส่ประมาณครึ่งทัพพี ทัพพีใหญ่เลยนะ
อ๋อ ตามสูตรแต๊ๆ
แล้วก็เปิ้นต้ม เปิ้นจะนี่ต้มไปปุ๊บ ทั้งซีอิ๊วเนี่ยมันจะเข้า แล้วมันได้กลิ่นหอม
นี่กำลังใส่เนาะ
มีแม็กได้ก่อน
มันเตื้อเขาหมูสูตรแต๊ๆ ละนะครับ เขาจะเพิ่มลำไยอบแห้ง
ลำไยไร้สาร
ขอบคุณไอ้มาวินนะครับเด้อครับ เมืองละปูน
ได้ใจละ
นะครับ
ใส่เยอะ
มา เอากำหนึ่ง หนึ่งกำ
ใส่ปาก
มา หนึ่งกำ
นี่ของมานะครับ
โรยเลย โอ้ยกะ
พอแล้ว
พอแล้ว คุณนี่คุยจะกิน
โอเคเนาะ
โอเค
ไก่ดำนี่มาดูขาว
ไก่ดำมาดูขาว
ไอ้ยา ไก่ดำนี่มาดูขาว ไอ้ดำ ไอ้ยาว่าดำหมด
เฮ้ย ไก่ปลอมนี่ป่ะ
ครับ
ได้เหรอ
ได้ครับ
สู้กันไปเลยเนาะ เออ วุ้นสู้กันเลย ผู้พระเจ้าไอ้มาจิ้มน้ำซุป แน่นอน ฝากพี่กันเนอะ เอาล้อจันไก่มันตุ๋นขึ้นได้นะครับ เออ แล้วจะมาจิ้มกัน
ตุ๋นจนขาวครับผม
เนาะ มันถึงจะได้รสชาติเขา เออ โอเคครับ แล้วขอติดตาม
คนจีนมันติดชั่วยามนะ
โอ้ สูตรตุ๋นยาจีนนี่ก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ต้องใส่เพิ่มไปคือ
นะ เออเนี่ยใส่นี่ โอ้โห
ครับ
นี่
เคี้ยวเลยพี่ เคี้ยวเลย
ขออนุญาตครับ
อันนี้ก็ตี้ใส่หรือว่าเอาขว้าง
กัดหน่อยเดียว จริงๆ มันต้องใส่
แมวน้ำ แมวน้ำไปสั่ง
อันนี้เลยครับ เอาไปใส่เลยครับ
ใส่ว่าไม่ดีว่ะ
ครับ
แค่เนี้ย
เอาอันก่อน
เอาบ่ พอยัง
มีอย่างพออ่ะ
อันนี้ครับเอาเทใส่เลยครับ
พอยัง
บอย บอย มีอย่างพออ่ะ อุ้ย นึกว่ากระติก
ฮะ
นึกว่ากระติก
ไปเลยเด้อ
มี
อันนี้เม็ดผักชีนะครับ
ครับผม
จริงๆ แล้วต้องมีเม็ดพริกไทย
อ๋อ พริกไทยดำ
ไทยขาว พริกไทยดำ จะมีตัว
ใส่ ใส่ ใส่หน่อย ใส่
ครับ ข่าแก่
ครับ
ก่อน ก่อน
อันนี้ เดี๋ยว ปุ๋ยกัก
ครับผม โอเค
อ๋อ อันนี้เอาใส่ตัว
ไอ้ก่อน ไอ้ก่อนใส่
โอ้ ปะโถละ อันนี้
จันหอม
เอาใส่ฮะ สาม
อันนี้เทใส่เลยครับ
ห้าแยก อ๋อ ห้าแยกใส่ที่ซ้ำ
มันต้องตำนะ
ไม่ต้องครับ ต้องเทเลย
เอาใส่หมดเลย เทใส่ฮะ ไอ้
อ่ะ สู้ๆ กันเนอะ เดี๋ยวเขาจะได้ซดน้ำฮ้อนๆ
โอ้ จะปรุงอยู่
มาแล้วเถอะไอ้
ตี 5 จะได้กิน
เออ ผมว่าวันพูก วันพูกจะมาปิดคลิป
แปดถ้วยยาม
นอกเขาขาย
น้ำก็บ่เดือด พวกกับลูกเจ้าไปกันแล้ว
ใส่ไปแล้วไหน
ครับ น้ำอยู่เก่า
ผักชี
เผ็ดครับ
โอ้
เด็ด เผ็ดครับ
ต้องฝนมันตะเกียบ
เปิ้อ เขามาใส่ซีอิ๊วน้ำมันน้ำขาวเชิกเพ้อเว้ย เจ้าของสูตรเปิ้นบ่มากับบ่ฮู้เนี่ย
ใช่ละ ซีอิ๊วดำ
ไปแล้วไอ้
น้อยกะ
พอแล้ว เริ่มสูตร คนเอาหม้อแล้วเปิ้นจะต้องใส่จ้อน ปาก เกิ่งปากไง อ่ะ อบไว้ก่อน ใจเย็นครับ โอ้ ไอ้คมก็มาถึงพอดีนะครับ โอ้โห รอกลั่นคันโกง กำลังจะ ไอ้หยังก็ต้ม ไอ้หยังก็ตุ๋นไก่ยาจีนพอดี
เดี๋ยว
แต่น้ำจิ้มอันนี้ก่อนนะครับ ซุปเปอร์ ซุปเปอร์นะครับ เอามาจากสันทรายเลยนะครับ สูตรนี่บ่บอกใครละ ห่อแพ็คใส่
มาถึงก็ได้
ช่องแข็งช่องฟิตมา
เจอเมนูสุดยอดเลยนะครับเนาะ ครับผม โอ้ ขอบคุณพี่บอยครับ ขอบคุณ
เฮ้ย ยาฆ่าเชื้อไปไหนอะ อ้าว แป๊บ ลืม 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 อ่ะ ลิ้นยาฆ่าเชื้อ นี่ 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 เอาเพียวๆ เพียวๆ นี่ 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 เออ เอาเพียวๆ เพียวๆ
เอาเพียวๆ ก่อน
โอ้
พอดี พอดี
กินยาฆ่าเชื้อ เอามาสักจอก
สุดยอดครับ ต้องลงมา ครับผม จักหน่อยครับพี่น้องครับ จักโบกสองโบก
ครับ
มันจะได้คล่องครับผม
จ้วด จ้วด
สุดยอดครับ
นี่ไปยืนใกล้ๆเราโอ้โหไปนวดไปเขานี่คล้ายกันเลยน้องเล่นเขาอ่ะ
โลกลั่นคันโกงครับ
สุดยอด FC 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 โอ้
โชว์แชร์เลย ไอ้ไผ่นี่มาสายเขาเหรอ ไผ่ไม่นาย มาสายเขา
เดี๋ยวจะให้จิ้มอันนี้ก่อนรออันนี้นะครับ ไก่ตุ๋นยาจีนเนาะ หอมเปิดเหรอ ดูแล้วหอมหรือยัง โอ้โห นี่เขาจะตุ๋นเรื่อยๆนะครับ แล้วเขาจะมาซดน้ำกันพอเนาะครับ คือมัน ของคอนะครับ นี่นะครับวันนี้หลากหลายนะครับมาอยู่ด้วยกันเนาะ ม่วนกันแตะนะครับม่วนนั้นสันเหล่า
เดี๋ยวขออนุญาตไข่หน่อย
โอเคโอเคเอาเลยโฆษณาเลย แล้วก็อย่าลืมนะครับเบอร์ Channel
เบอร์ Channel
ครับ
เบอร์ Channel
เบอร์สระเอ สระเอบอไม่ไหม้ออ่างสระอะนะครับเบอร์แล้วก็ Channel เป็นภาษาอังกฤษลองเข้าไปดูนะครับตามที่ฮือ ตามที่ฮืออันที่อยู่ไทยในกล้องในนั่นนะพอนะครับโอเค
สมมตินะครับชอช้างสระอาอีกนะภาษาอังกฤษ
Channel เออ นะครับมีทั้งสาระและความบันเทิง
คือช่องอะไรครับ
โอเคโอเคคอยติดตามคอยติดตาม ปลัดอดีตอนาคตนะครับปลัด
ตาเริ่มบ่อยแล้ว
โอเคสู้ๆอ้อไปลิมนะครับนะครับ
สุดท้ายเลยเนี่ย
อ่ะอย่าเก็บบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเขาจะมาจิ้ม
หมดแล้ว
ตุ๋นยาจีนนะครับโหน้ำซุปว่าจะเป็นจะได้ห้องนะครับโอเคครับ
พี่
โดยเฉพาะ ซุปเปอร์ตีนไก่นะครับมาจาก สันทรายนะครับโอ้จังหวัดเชียงใหม่พุ่นนะครับเนอขอบคุณเสียบอยนะครับ
นี่ก็เป็น
มาที่สจ
เสื้อตัวสุดท้ายของโลกลั่นคันโกง ครับผม
จุดนี้แต่
อยู่ที่พี่ชยาเรียบร้อยแล้ว
โอ้โห สุดยอดสุดยอด
ลอกลั่นคันโกงติดตามตลอด
อ้าวไอ้บุญยิ้มเนี่ยผมได้ผมจะได้ <laughs> น่าจะได้ เนาะ นี่ผมวางแผนกันอยู่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะไปโจนไก่กันอยู่ อ่ะเก็บบรรยากาศไปเลยครับ ครับ
เขาสลากมันออก
เดี๋ยวนี่นะครับ บอยมันจะปรุงแค่สุดท้ายละเดี๋ยวเขาจะเอามาตักมาจิ้มกันพอนะครับ โอ้โหดูน้ำเข้มข้นดีขนาด ครับ นี่บอยจิ้มแล้วมั้งเหรอ ว่าจางเกลือไปหน่อย
อันนี้กำลังปรุง
อ๋อกำลังปรุง
อันนี้ตุ๋นนี่ไปก่อนเพราะไก่มันเปื่อยแล้ว
อ๋อไก่เปื่อยแล้วนะครับ
เอาไม่มีรูปเราตัว ไปไหน ไม่มีรูปเราคู่กันเลย
ครับ เกลือป่นนะครับ
กล้องหรือเปล่า
โอ้โหดูมีลำไยด้วย
พี่เวทไม่ได้เอาลง พี่เวท
ฮะ
พี่ไม่ได้เอารูปคู่
นี่ซีอิ๊วขาว
ยังเหรอ
ยัง
อ๋อเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
ใช่ไหมว่าขาวตรงไหนคะ
ขาวตรงไหนขาวตรงไหน
ซีอิ๊วขาวดำขึ้นลือ ครับสูตรนี้อาจแบบว่าอ๋อต้องใส่ดูดีดีนะครับ เพื่อ คนบ้านเฮาเนี่ยแบบเนาะ คนต้องกินประมาณนี้ครับ
ยังกินนะ อ๋อ
เดี๋ยว
ไข่ก็ได้
ก่อนนะพี่บอย
ผงนัวกับใส่
เรื่องคัพเวอร์
ครับ
ออกจากตั้งญี่ปุ่นละ
เออ นี่มัน <laughs> สูตรของมันเฮานะครับเด้อ
มันต้องใส่ครับ
เนาะ
ที่ต้อง
โอ้โหดูเนื้อไก่เปื่อย ตัวจิ้มหน่อยครับเพื่อนสาวๆจิ้มหน่อยนะครับ
ครับ
สุดยอดเห็นไหม
ความจริงความไหนจะเป็น
มาเราจะตักใส่ถ้วยมาซดน้ำร้อนล่ะครับ
ได้มันอู้บ่ได้
อ๋อแหละเลยอู้มาได้ น่ะ ยกนิ้วใส่อย่างเดียว
ปกติต้องกินแบบคนจีนคือต้องเอาถ้วยซุปเล็กๆอะมาคลุก
ถูก
จิ้มแบบนั้น
แม่น
จริงค่ะ
ครับ
ถ้าได้สักถ้วยนี่เหมาะขนาดถ้วยแบบคนจีน
เอาถ้วยใหญ่ๆเลยบอ
ไอ้ถ้าแบบอันเอาเปมาก็ได้นะเจ้า
ตักใส่เป๊ะหีบเลยเนาะ สุดยอดนะครับ สาวลาดโอ้นะครับไม่เอวหากัน
บอบอ
เออ นี่ของแต้ของแต้
อันนี้เป็น วิธีกินใหม่นะครับ
ครับ
คือเทสนี่แล้วก็ตวงกินตรงลูก
แต่ อีกอ่ะ อ้าวไอ้บอยนี่อู้ไปเลยมั้งเออนี่ครับของแต้เลย นะครับ
กินหลายเด้อ
เขาก็ใจดำได้เนาะ หมอเอาไก่ขึ้นสักตีนน่ะ
เออคนตักถ้าจะกลัวอ้วนเนาะ
เออ โอ้นี่นะครับ วิธีการสดแต่
เพื่อนเขาว่าเหมือนกัน
ครับ
ก็มีส่วนคล้ายๆกันเลยนะ
ครับ
มีส่วนคล้ายๆกันอยู่นะ แต่หน้าพี่จะบานหน่อยหน้าเรา
โอ้
อ่ะ
ของคอดีขนาดเนาะ มาเดี๋ยวเราจะให้ทีมงานเขาจิ้มกันเลยนะครับโอ้ มาเนอร์มาเดี๋ยวจะตักใส่ถ้วยคนถ้วยคนถ้วย
รู้สิถามว่าตุนยังก็ตุนไก่ดำเจ๊
ครับ
รู้ได้แต่บักลำไย
ไอ้เป็นคนตักไอ้บอยเขาก็ใจดำแต่ไก่พ่อมือจิ้ม
น้ำไหล น้ำไหลมา
น้ำอะไร มาเอา
เดี๋ยวเริ่ม
ก่อนเตรียมถ้วยคนถ้วยคนถ้วยมาซดน้ำร้อนๆครับ
นี่แต่บักลำไยอีหลีนะมึงเนี่ย
ตักกินเลย
อะไรครับ
อะไรครับพี่ ก็ใจ
มาแล้วใช้ลักหนีมาทำเซอร์ไพรส์นี่
บอกว่าเลย เมื่อคืนอยู่ด้วยกัน แต่ตอนนี้ทำไม
มาคนละกัน
ไปแล้วครับผม
โอ้ไข่เกียดแตะเนาะ
เดี๋ยวเจอกันที่นู่นครับผม
ครับโอเคครับพี่คมก็จะเดินทางกลับนะครับ
เดี๋ยวไปเจอกันที่ไมเฟน
โอเค ครับผม มา
โอ้ ตายแล้ว
เออ เนี่ย
เสียงผมก็ว่าดูเปล่า
เออ ไอ้คมจิ้มก่อน ไอ้คมไหนๆ ก็มาแล้ว
ครับผม
ซดน้ำ เน้นๆ เน้นๆ ไอ้คม
มา มา
ตุ๋น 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 ตุ๋น
โอเค โอเค แป๊บเดียว
ไก่ดำพี่ ไก่ดำ ไก่ดำ ไก่ดำ
ตุ๋น ตุ๋น
พี่ แก้วนี่ เออ จาน
เออ เออ
อันนี้ก็ได้ครับ
เออ เออ ครับ
โอ้ นั่นมันใช่ นั่นลำไยอ่ะ
ไก่ดำเนี่ย ไก่ดำเนี่ย
เผ็ด
หอมย่างนะ ไม่ ต้องชิมนี่
นี่ อันนี้กลิ่นสูตรไอ้บอยแต๊ๆ เลยนะ ครับนาย เอาก๋วยเตี๋ยวตุ๋นเนี่ย
นี่ครับ เอามือออกใกล้ๆ เลยครับชิมเลย
ครับผม
ดำมันดำนะ พอใกล้นี่ ใช่หม้อไหม้นะ ไก่มันดำ
ไก่ดำของแต๊
เนี่ย
ครับ จริง ครับ จริง
ไข่ไหนเวลาอ้วน
เอาไป จัดไปอีสาน
โอ้โห
ไก่นิโก้ครับ
ครับ
แซ่บหลาย แซ่บเป็นพลัง เวรี่กู๊ด
ได้ยังครับ ลืมไอ้ยา
ครับ
ลืมกระเพาะไก่
ไหน
เหนียงเนี่ย เหนียง
ไหน เอาขวดออก
โอ้ย ตายแล้ว กระเพาะไก่
อ๋อ
อ๋อ เดี๋ยวผมลองชิมนะครับ
อันนี้มันห่อยาจีน เดี๋ยวก็มีโลกกองอะ
โอ้โห
อ่ะ ไอ้ยาครับ ไอ้ยา
มาบ่ได้กะม่วนมานั่นมาข้างนอก
ครับ
ชีวิตคนข้างนอก
ครับ นี่ ไอ้ยาครับ ไอ้บอยครับ เอาถ้วยเดียวกันเลย มา ถ้วยน้อยมันพอ ครับ สด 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 สด
กินข้าวไอ้
นี่แค่หา FC จิ้มก็โอเคแล้วนะ
ก็ไปห่วงสุขภาพมัน
สูตรของไอ้บอยนะครับ เปิ้นมาตบให้
ป๋าบอยเพิ่งมา
ครับ
เซอร์ไพรส์
ครับ
พี่ๆ น้องๆ แต่คือนั่งด้วยกันอยู่ แต่ตอนนี้ทำไม น้องบอกว่า
มาคนละกัน
มาคนละกัน
มาบอก มาบอกสักกำเนาะ เออ
หายเสียบทเอง
เอ้ย แต่รักทุกคนนะครับ รัก FC ทุกคนนะครับ
ครับผม
แล้วก็รัก FC ห้วยทรายด้วยครับผม
ฝากช่องผมด้วยนะครับ
สุดยอด
เปื่อยบ่เปื่อยดูเอาเถอะครับ
โอ้ สุดยอด
เหลือกระดูกครับ
เหลือกระดูก
เบอร์
เออ เบอร์ Channel นะครับ
ฝากเบอร์
Channel ครับ ตักกินได้ ตักกินได้
โอ้โห ดูแต่ละคนกิ๋น แต่คลิปนี้ตาเสิร์ชกิ๋นบ่ได้เพราะว่าแกบ่กิ๋นเห็ด
ตีนลำไย
นะครับ แต่ละเนาะ
ครับ ชอบวาซาบิ
ไหนๆ ก็มาละ แล้วก็บ่บอกบ่กล่าวกั๋นเนาะ ไอ้บอยก็ได้แต่
ไม่ เซอร์ไพรส์ครับพี่ เพราะว่า มันก็ติดงานนิดหน่อยครับ งานงานหลวง
โอเค
แต่วันนี้มาปลีกตั๋วมาได้ก็โอเคแล้วครับผม
ครับ
แต่คิดถึงนะครับ คิดถึงตังเวียงเชียงรุ้งอย่างพี่คมเขา อย่างพี่
ครับ
เหรอ
พี่กะ
ครับ
เหรอ
สายัณนะครับผม
โอเค
อาจจะเดี๋ยวเดือนหน้าก็ได้ไปอบรมกรุงเทพครับ
อืม
อยู่หลักสี่ศูนย์ราชการ ไป15 วันนะครับ
สี่ที่ผมอยู่
ไม่เมินแต่ว่า
แต่15วันเนี่ยก็คือครับศูนย์ราชการมัน
อ๋อ15วันบ่เมินนะครับเกินเดือนบ่ได้
เราลงมา
ครึ่งเดือนเมินนี่
15 วันกับเกินเดือนเนี่ย
เมินแล้วเออ
โอเคครับน่าเดี๋ยวเที่ยวหน้ามาถ้ามีโอกาสก็อาจจะมากินเลี้ยงครับ ตอนนี้กำลังจะสอบอันนั้นได้ครับเดี๋ยวก็ซื้อไพ่ทีหลัง
โอเคไปบอกเนาะ
ผมไปแล้วครับผม
ครับพี่คมโชคดีครับ เดี๋ยวเจอกันที่ My Friend นะครับ โอ้ รอกลั่นคันโกงฝากติดตามเลยนะครับ
ลำโพงใส่แล้วครับลำจองไว้ลำโพงใส่
ครับ โอ้วันนี้ก็เอาคลิปเด็ดๆนะครับต้องขอบคุณไอชยาเขาด้วยนะครับน่าไม่เอากัน ขอบคุณนั้น คนที่มาเซอร์ไพรส์ที่หลังเนาะ ไอ้บอยไว้สัตว์ไซ
อันเนี้ยมันจะเป็น
คนเฮาเนี่ยต้องแก่ขอบคุณแน่ๆนะครับเนอะไม่เอาหากันนะ เน็ตขอบคุณครับไม่เอาหากัน
ครับผม
โอ้ยังมีแหมลายเมนูเนาะแต่เดี๋ยวก่อยต้อยไปหาแม่สายเนาะ
ครับผม
ครับเพราะวันนี้มันดึกแล้วนะครับ
ฝากด้วยนะครับทะเลจันทร์ซีฟู้ดนะครับ
4-5 ทุ่ม ทะเลจันทร์ซีฟู้ด
อยู่บริเวณไหนครับ
อยู่หน้าซอยหลับไก่บันดูนะครับ ตรงยูเทิร์นเลยครับผม
อ๋อมันดู
ได้อาหารทะเล
ครับผม
มาสดๆ
เป็นกุ้งเป็นปลาหมึกครับ เป็นปูนิ่มเป็นกั้งเป็น เนื้อปูครับครับผม
อ๋ออยู่บ้านดู
เกลือตัวนะอาหารทะเลเกลือ
ครับ ครับบ้าบอครับไอ้บอย
นะครับ จะได้ก็ฝากตัวเนาะ
ครับ
ใครแวะไปแวะมาก็แวะไปอุดหนุนร้านน้องเนาะน้องเบา
ได้ครับ
ครับ
ขายราคาส่งนะครับ
ราคาส่งเลยราคาส่งเลยพิเศษ
ราคาส่ง อ๋อราคาพิเศษก็
พิเศษครับ
อ๋อถ้าพิเศษอย่างก๋วยเตี๋ยวนี่บ่เอาเลย
เอายาฆ่าเชื้อมาแลก
ครับอาหารทะเล
ธรรมดา30แล้วพิเศษ40
โอเคครับ วันนี้กับคลิปนี้ก็สนุกสนานกันไปนะครับ มีทั้งสาระและความบันเทิงเนาะ เอาสูตรตุ๋นยาจีนนะครับ ของนั้น
นี่สุดยอด
ลุงดวงไว้ไหนล่ะลุงดวงรับแล้วกัน แล้วก็นะครับเสียบอยก็มาเสริมนะครับที่หลังนะครับโอเคครับคลิปหน้ามีอย่างแนะนำแหมก็คอยติดตามนะครับ ครับ โอ้วันนี้ก็เป็นอย่างที่สนุกสนานนะครับ ตั้งแต่คลิปแรกมันนึ่งป่าแล้วเนาะเปิดมาเซอร์ไพรส์กัน <laughs> FC ตั้งสันซ้ายมีลิ้มเนื้อไม้ป้ากันดีกับจกตากันเนาะ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอย่างแนะนำให้ก็คอยติดตามนะครับ แล้วก็ฝากติดตามตั้งที่จะไปลุยแม่สายนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าไปกันใหม่วันนี้ชีวิตคนมโนกับทีมงาน โอ้ขอบคุณครับ